องค์พระแม่กาลีเป็นเทวีในศาสนา hindu ผู้นำของมหาวิทยากลุ่มตันตระเทวีสิบองค์ ซึ่งเป็นปางต่างๆของพระแม่ปวารตี พระชายาของพระศิวะ มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ องค์พระแม่กาลีมีรูปร่างดุดัน น่าเกรงขาม ผิวพรรณดำสนิท สวมใส่เครื่องทรงสีแดง พระเกศายาวสยาย มีสิบกร ถืออาวุธต่างๆ เช่น ดาบ ตรีศูล จักร สัง และหม้อน้ำ ปากฉีกกว้าง แลบลิ้น พระแม่กาลีได้รับการขนานนามว่าเป็นเทวีที่มีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่มหาศาล คอยปราบปรามสิ่งไม่ดี ความชั่วร้ายต่างๆ ปกป้องคุ้มครองความดี เป็นเลิศด้านความกล้าหาญเด็ดขาด มีพลังขจัดคุณไสยและไสยเวทด้านมืด